ผมตุ๋นครั้งเดียวเป็นร้อยขาครับ เพราะว่าผมขายเสร็จผมจะกระดูกโชว์เป็นภูเขาเลยครับแต่ก่อนผมขายมาปีนึงเนี่ยผมไม่เคยล้างหม้อไม่เคยทิ้งน้ำเลยนะครับพวกคนจีนเนี่ยจะเก็บ 50-60 ปีนะครับ ถ้าต้มวันต่อวันไม่มีทางอร่อย ยอดขายวันหนึ่งพีคๆก็วันเป็นหมื่นบวกครับ หลักๆคือการทำธุรกิจอาหารแล้วต้องหาวัตถุดิบให้เป็น ต้องใส่ใจทุกขั้นตอนแล้วก็ต้องรู้จริงครับในการทำ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเบียร์นะครับ เป็นเจ้าของร้านขาหมูเทพเจ้าตลาด RN YARD ครับผมล็อก G22 นะครับ ก็เป็นคนชอบทานข้าวขาหมูครับ คือกินมาทั่วประเทศไทยแล้วครับ คือถ้าเป็นอย่างร้านที่มีชื่อเสียงก็ขาหมูบางรักครับก๋วยจั๊บในเอ็กเยาวราชอย่างเงี้ยผมก็ไป แต่ก่อนผมเป็นคนชอบตะลอนกินอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากลองทำเป็นสูตรของตัวเองดู ขายที่ RN YARD นี่คือขายขาหมูเป็นที่แรก เปิด Google ดูนะครับ แล้วมันมีบทความสัมภาษณ์หนึ่งที่เขาบอกว่าพวกพะโล้เนี่ยต้มวันต่อวันไม่มีทางจะอร่อย เจ้าหนึ่งในเยาวราชเขาบอกว่าเขาต้องเก็บน้ำหัวเชื้อ 50-60 ปี ผมก็เลยเอามาคิดว่ามันทำยังไง ก็เลยเอาลองมาทำดูจนทำได้ครับ มาแรกๆก็บูด ก็เลยต้องลองปรับในพวกกระเทียมอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่ลงไปโดยไม่ใช้เครื่องกรองอย่างเงี้ย อยู่ในน้ำเนี่ยมันก็จะบูด กว่าจะทำได้ก็ใช้เวลาเป็นเดือนครับ ผมขายมาปีนึงเนี่ยผมไม่เคยล้างหม้อไม่เคยทิ้งน้ำเลยนะครับ มีแต่เติมเครื่องยาจีนลงไป เติมกระดูกลงไป พอมันได้สักหนึ่งอาทิตย์เราก็เปลี่ยนเอากระดูกเก่าแล้วเอากระดูกใหม่ลงมาครับ ของผมมันเป็นแบบสูตรแบบน้ำหัวเชื้อนะครับ จะไม่ล้างหม้อเลยครับ ถ้าต้มวันต่อวันไม่มีทางอร่อย ผมตุ๋นครั้งเดียวเป็นร้อยขาครับ แล้วทีนี้พอมันเปื่อยผมมีตู้ฟิตใหญ่มาก เอาไปแช่ในตู้ฟิตแหละครับ ถึงเวลาก็เอามาอุ่นอีกทีหนึ่งทำเองทุกอย่างครับ น้ำจิ้มก็ต้องหมักด้วยนะครับ น้ำจิ้มทำวันต่อวันไม่อร่อยมันจะโดดเผ็ดไปโดดเปรี้ยวไป มันต้องหมักให้ประมาณสัก3 วันอย่างเงี้ย รสชาติมันจะกลมกล่อมเข้ากัน ถ้าทำเลยมาขายไม่ได้ ผมตัดตันมาจากบริษัทเบทาโกเลยครับ ให้เขามาส่งห้องเย็น ถึงเวลาผมก็ไปเบิกห้องเย็นมาใส่ตู้แช่ผมเป็นสต็อกประมาณนี้ครับ ตอนนี้หมูมันแพง เริ่มขายผมซื้อ กิโลละ 60 บาท ขาละ 120 บาทอย่างเงี้ย
แต่ตอนเนี้ยกิโลละ120ขาหนึ่งก็พุ่งขึ้นมาถึงถ้าขา2โลก็240 3กิโลก็360อย่างเงี้ยมันพุ่งขึ้นมาสูงมาก
ต่างกันครึ่งต่อครึ่งเราต้องรู้จักบริหารจัดการต้นทุนให้มันต่ำแล้วเราจะได้ขายแล้วเราได้ให้เยอะๆได้ประมาณนี้ครับ อิ่มแน่นอนครับ กินร้านผมนี่อิ่มแน่นอน กล่องละ40 บาท ถ้าเป็นกับข้าว 60 80 100 ครับ ถ้าเป็นคากิก็ชุดละ 50 60 ทุกวันนี้ผมลงหมูเนี่ยเดือนละ 4-5 ตันนะยอดขายวันหนึ่งพีคๆก็วันเป็นหมื่นบวกครับ200 กล่องนะครับวันละ 30 ขาครับ ถ้าเป็นคิดเป็นกิโลก็ 60 โลบ้างครับ 70 โลบ้าง แล้วแต่ขาใหญ่ขาเล็กประมาณนี้ครับ หลักๆคือการทำธุรกิจอาหารเราต้องหาวัตถุดิบให้เป็นให้มันต่ำกว่าราคาท้องตลาดเพื่อจะได้อยู่ได้ต้องใส่ใจทุกขั้นตอนแล้วก็ต้องรู้จริงครับในการทำ ครับขอฝากร้านขาหมูเทพเจ้าล็อกจีเรียบ2โซนมาร์เก็ตตลาดอาร์เอ็นยาร์ดเปิดทุกวัน 4 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับขอฝากด้วยนะครับใครสนใจจะสั่งชุดไหว้ครับหมูเห็ดเป็ดไก่สั่งได้นะครับแล้วทางร้านเรามีจำหน่ายขาหมูสดด้วยนะครับส่งทั่วเมืองครับผมสนใจสั่งได้นะครับขาหมูสดก็มีเบอร์โทรครับ0886258742ครับครับขอบคุณครับ